สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับครูมิวใน mini course เปลี่ยนสัตว์ตัวน้อยเป็นเจ้าก้อนสุดน่ารักวันที่ 3 แล้วนะคะ และวันนี้นะคะครูมิวก็จะพาทุกคนมาเปลี่ยนน้องหมา 3 สายพันธุ์ให้กลายเป็นเจ้าก้อนสุดน่ารัก เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะ เริ่มจากการวิเคราะห์รูปทรงเลย ดูคร่าวๆแล้วนะคะ น้องน่าจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะ ทีนี้ก็ขออนุญาตจดไว้ด้านบนเหมือนเดิมนะคะ กันลืม ต่อมาก็มาถึงการวิเคราะห์จุดเด่นค่ะ จุดเด่นของน้องตัวนี้นะคะ จะมีขนสั้น หางม้วน ตาโต หูพับ พอเราวิเคราะห์2จุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มวาดกันค่ะ โดยขั้นตอนแรกไปเปลี่ยนปากกาให้เป็นสีอ่อนนะคะ เพิ่มหน้ากระดาษใหม่ วาดรูปทรงที่เราต้องการนะคะ ทีนี้จะเห็นว่าสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ มันจะมีความเป็นมุมแหลม มันยังไม่เข้ากฎความน่ารักนะ เพราะฉะนั้นคุณมิวก็จะวาดให้ตรงเหลี่ยมเขามนๆนะคะ โดยการวาดด้านในแบบนี้ แล้วก็ค่อยไปลบมุม พอได้สี่เหลี่ยมที่น่ารักแล้วนะ เราก็จะมาลากเส้นแนวตั้งเพื่อแบ่งครึ่ง ลากอีกครั้งที่เส้นแนวนอนเพื่อแบ่งครึ่งเป็นส่วนหัวและส่วนตัวนะคะ ลากเส้นแนวนอนอีกเส้นหนึ่งแบ่งที่ส่วนหัวนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะวาดตาตรงไหนนะ และในกรณีนี้นะคะ คุณมิวมีสแตมป์บัตรก็ขออนุญาตใช้สแตมป์บัตรเลยนะ แต้มไปเลยแล้วก็ปรับขนาดให้เรียบร้อยนะคะ พอได้แล้วก็ปรับ opacity ให้มันจาง เปิด layer ใหม่ อย่าลืมเปลี่ยนสีปากกา และเลือกปากกาที่เราจะใช้ในการวาด เริ่มต้นวาดจากหูเหมือนเดิม และสังเกตว่าน้องตัวนี้นะคะ หน้าผากเขาจะไม่ได้เป็นเส้นตรงนะ เพราะฉะนั้นครูมิวก็จะวาดหน้าผากเนี่ยให้มันบุ๋มตรงกลางเล็กน้อยนะคะ แบบนี้ พอได้แล้วเราก็เริ่มไล่วาดไปตามโครงร่างเลยนะคะ อย่าลืมวาดขาและก็หางนะ น้องตัวนี้นะคะ หางจะวาดเหมือนเลข1ไทยนะคะ วาดจมูก ปาก และตา เทคนิคการวาดเจ้าก้อนอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือการวาดตัวให้ใหญ่ค่ะ แล้วส่วนอื่นๆเนี่ยให้เล็กนิดเดียวนะคะ มันก็จะดูน้องเนี่ยตุ้ยนุ้ย น่ารักกุบกิบมากยิ่งขึ้นจ้ะ อย่าลืมแขนนะคะทุกคน พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มระบายสีกันค่ะด้วยการปิดโครงร่างและเปิด layer ใหม่ด้านล่าง layer เส้นนะคะ เลือกสีที่จะใช้ก็นำมาระบายได้เลยค่ะ ในส่วนที่เป็นสีดำนะคะ ของน้องหมาตรงหูกับปากนะครูมิวจะใช้เป็นสีน้ำตาลแทนนะคะ เติมสีขาวเติมความเป็นประกายเข้าไปนะคะ เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเติมแก้มนะ ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าพอมีแก้มสีชมพูเนี่ยน้องก็จะดูน่ารักกรุบมากยิ่งขึ้นจ้า ตัวต่อมาเหมือนเดิมค่ะ เริ่มวิเคราะห์โครงร่างก่อนนะคะ ที่ครูมิววิเคราะห์นะก็จะมีเป็นรูปแพรกับรูปไข่นะคะ แต่นี้ครูมิวขอเลือกรูปไข่นะ เหมือนเดิมเขียนไว้ที่มุมขวาค่ะกันลืม แล้วเราก็จะมาเริ่มวิเคราะห์จุดเด่นของน้องกันเลยนะคะ จุดเด่นของน้องจะมีหูยาวแล้วขนตรงหูเขานะคะ จะค่อนข้างหยักนะ ตากลมโต จมูกกลม มีสีน้ำตาลและสีขาวขนค่อนข้างยาว พอเราวิเคราะห์ได้แบบนี้นะคะ เราก็เริ่มไปวาดโครงร่างเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะครูจะขออนุญาตใช้ตัว stamp brush เพื่อความเร็วเลยนะ พอได้แล้วก็ไปปรับ opacity ให้มันจางนะคะ เลือกสีปากกา แล้วก็เลือกปากกาที่เราจะใช้ให้เรียบร้อยนะคะ เริ่มที่หูเหมือนเดิมค่ะ และในส่วนของการวาดหูนะ คุณมิวจะใช้เส้นหยักนะคะ เพื่อแทนความหยักของเขานะคะ หูก็จะวาดให้มันยาวลงมานิดนึง ในส่วนของขนที่ค่อนข้างยาวนะคะ คุณมิวก็จะวาดขนแบบสุ่มนะคะ สลับกับการใช้เส้นลากไปตามโครงร่างเลยค่ะ อย่าลืมใส่ขาให้น้องนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเติมจมูก แล้วก็ตา อย่าลืมหางนะคะ พอเราได้ตัวน้องมาแล้วนะ ทีนี้เราก็ทำการระบายสีค่ะด้วยการปิด layer ที่เป็นโครงร่างนะคะ แล้วก็เปิด layer ใหม่ด้านล่าง layer เส้นนะ แล้วก็เริ่มระบายเลือกสีที่ใกล้เคียงกับสีน้องนะคะ ตรงจมูกน้องที่มันยื่นๆนะ ครูมิวจะใช้สีที่มันเข้มกว่าสีตัวน้องเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่ระบายจมูกเขาจะได้เด่นออกมานะ และตัวนี้นะคะครูมิวก็จะเลือก วาดขนแบบสุ่มที่ด้านในตัวเขาด้วยนะ เติมแก้มเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ แล้วก็เริ่มมาวิเคราะห์รูปทรงกันเลยค่ะ ที่ครูมิววิเคราะห์ก็จะมีวงกลมหรือสี่เหลี่ยมคางหมู และครูมิวก็เลือกตัวสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ พอได้แล้วเราก็จะเขียนไว้ด้านบนนะ ทีนี้ก็จะมาเริ่มวิเคราะห์จุดเด่นกันเลยค่ะ น้องตัวนี้นะคะ จุดเด่นๆเลยคือมีขนที่พองฟู มีตาที่กลมโตนะ พอเราวิเคราะห์ทั้งสองข้อเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิม วาดโครงร่างขึ้นมาเลยนะคะ ปรับโครงร่างให้จางลง เปิด layer มา เลือกสีเลือกปากกานะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มวาดกันเลยค่ะ สังเกตนะคะว่าหูของน้องนะเขาจะเหมือนเป็นตุ่มๆอยู่ตรงนี้นะข้างๆนี้นะคะครูมิวก็จะใช้เส้นหยักในการวาดตุ่มหูน้องนะ และตัวนี้ครูมิวจะใช้แบบเป็นเส้นหยักทั้งตัวเลยนะคะ เพราะน้องมีขนค่อนข้างพองฟู อันนี้ขออนุญาตเติมผมหน้าม้าให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็เติมโบเพิ่มความน่ารักเข้าไปอีก แล้วก็อาจจะวาดเป็นเส้นมวลๆที่ด้านในตัวนะคะ แทนขนหยักๆของเขานะ เสร็จแล้วก็ปิดโครงร่างค่ะ แล้วก็มาเริ่มระบายสีกันเลย น้องตัวนี้มีสีขาวนะคะ แต่คุณมิวจะไม่ใช้สีขาวเลยนะ จะใช้สีออกครีมแทนนะคะ ตัวนี้อยากพิเศษนะคะ ด้วยการเติมแววตาเข้าไปเขานะ เพื่อความน่ารักมุ้งมิ้งมากยิ่งขึ้น อย่าลืมใส่สีโบเติมแก้ม เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้องหมาทั้ง3สายพันธุ์ของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าการใช้เส้นและการใช้โครงร่างที่แตกต่างกันนะ ก็จะทำให้น้องแต่ละตัวนะคะ มีลักษณะที่โดดเด่นแตกต่างกันด้วยเช่นกันค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบแบบไหนก็สามารถนำเทคนิคไปประยุกต์ใช้ในการวาดของตัวเองได้เลยนะคะ และครูมิวก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากเริ่มวาดอะไรที่ง่ายและน่ารัก แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย